กราบสวัสดีมิตรรักแฟนบอลทุกท่านอยู่กับผมเช่นเคยโกวินวิเคราะห์บอลก่อนเกมวันนี้นะครับก่อนที่เราจะไปฟังวิเคราะห์บอลสำหรับค่ำคืนนี้เรามาสรุปผลบอลทางด้านเมื่อคืนกันก่อนนะครับผมเมื่อคืนที่ผมวิเคราะห์ไปนะครับเป็นทางด้านอาร์เซนอลเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างวูฟนะครับอาร์เซนอลเก็บชัยชนะไปได้ 2-1 คู่ที่2นะครับเป็นศึกลาซิโอนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนอย่างปอร์โต้คู่นี้เสมอไป 2-2 วันนี้นะครับที่ผมยกมาให้เป็นทางด้านเซาท์แฮมป์ตันพบนอริชซิตี้นะครับผมคู่นี้จะต่ออยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับเรามาดูทางด้านแผนการเล่นของ2ทีมนะครับทางด้านเซาท์แฮมป์ตันจะมาระบบ 4-2-2-2 นะครับกองหน้า2ตัวของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันจะใช้เป็นโบรย่าเล่นคู่กับทางด้านอดัมนะครับผมส่วนทางด้านกลางตัวลุกเอลยูนุซี่นะครับเล่นคู่กับอาร์มสตรองเนาะส่วนทางด้านกลางตัวรับนะครับโรเมลนะครับเล่นคู่กับวอตพลาดนะครับผมส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์จะใช้เป็นซาลิซูเล่นคู่กับเบนาเล็กนะครับส่วนทางด้านนอริชจะมาระบบ 4-4-2 กองหน้า2ตัวจะใช้เป็นทางด้านฟุกกี้นะครับเล่นคู่กับราชิชาเนาะส่วนทางด้านกองคู่มิดฟิลด์จะใช้เป็นทางด้าน ซาเจมนะครับเล่นคู่กับนอร์มันเนาะส่วนทางด้านคู่เซนเตอร์แฮร์รี่กิฟสันนะครับผู้รักษาประตูเป็นครูกเหมือนเดิมนะครับเรามาดูรายการผู้เล่นบาดเจ็บของทางด้านเซาท์แฮมป์ตันนะครับจะไม่มีโรแมงโปโลนะครับแบ็กซ้ายที่ติดเชื้อโควิดเนาะส่วนทางด้านอดัม ไอดานะครับและทางด้านแอนดูโอมาบิเดเล่นะครับก็มีอาการบาดเจ็บต้องคงรักษาไว้อยู่นะครับเรามาดู5นัดของ2ทีมนะครับเริ่มจากทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยชนะไปได้2เสมอ3ยังไม่แพ้ใครเลยนัดล่าสุดนะครับชนะทางด้านเอเวอร์ตัน 2-0 เรามาดูทางด้านทีมเยือนนอริชซิตี้นะครับผมเก็บชัยชนะไปได้2ครั้งแพ้2เสมอ1นะครับเรามาดู head to head นะครับของ2ทีมทางด้านเซาท์แฮมป์ตันเก็บชัยชนะไปได้ถึง3ครั้ง ส่วนทางด้านนอริชซิตี้เก็บชัยชนะไปได้1ครั้งและเสมอกันไป1ครั้งนะครับนัดล่าสุดเนาะ และก็นะครับผมเรามาดูหน้าเว็บเนาะตอนนี้นะครับที่ผมกดไปน้ำอยู่ที่ 0.98 นะครับผมกดไป 5,000 บาทไทยไปที่ทางด้านเซาท์แฮม ขอเสริมนิดนึงนะครับผมเนาะวันนี้นะครับผมก็เป็นนักลงทุนเหมือนพวกคุณนะครับใครที่ชอบนะครับการลงทุนเนาะผมก็มีกลุ่มนะครับก็สามารถแอดเข้ามาได้นะครับ @GW77 หรือคลิกลิงก์ที่ผมปักไว้ข้างล่างเลยนะครับใครที่สนใจนะครับตัวเน้นสกอร์สูงนะครับผมต้องเล่นยังไงนะครับ นะก็มีครูของทางด้าน ในกลุ่มก็มีนะครับผมเนาะมีเพื่อนทั้งหมด 330 คนนะครับใครที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเหมือนของผู้ผมนะครับก็สามารถแอดเข้ามาได้ GW77 หรือคลิกลิงก์ใต้ล่างได้เลยนะครับผมวันนี้ก็ขอลาเข้าไปในกลุ่มแล้วกันวันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ก็ขอขอบคุณกับสวีดัสสวัสดีดูบอลให้สนุกนะครับเจอกันหน้าไลฟ์นะครับอย่าลืมกดติดตามเพจผมให้ด้วยนะครับผม